นะลิ้นหนูเปรี้ย ร้องยาวติดกันหลายเพลงมากเลยนะคะ วันนี้ทุกคน happy กันไหมคะ happy ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะเอ้ยวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าเพลงถัดไปนะคะ ขอ ทุกคนช่วยร่วมติ่งกับหนูหน่อยได้ไหมคะ คือหนูเฝ้ารอวันนี้มากๆ ขอเสียงให้กับชีโร่ของหนูหน่อยได้ไหมคะ โอเค สุดยอดมาก ขอเสียงให้กับแบรนด์จุ๊บแจงของหนูทุกคนด้วยได้ไหมคะ เออ มาช้าแต่มานะนะคะโอ้ยทุกคนคะ วันนี้คือต้องบอกว่าค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะ happy ไหนใครมากับครอบครัวขอดูมือหน่อยได้ไหมคะไหนใครมากับแฟนขอดูมือหน่อยได้ไหมคะไหนใครมาคนเดียวขอดูมือหน่อยได้ไหมคะไหนใครกะจะมาหาแฟนที่นี่ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะเอ้ยอุ้ยไอตัวเล็กไอตัวเล็กมาหาแฟนเหรอคะ น่ารักมากเลย นี่แหละลูกหนู <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น สุดยอดมากๆจริง ๆนะคะ แล้วก็วันนี้เตรียมเพลงหลาย ๆ เพลงมาให้ทุกคนร้องนะคะ แล้วก็ทุกคนช่วยกันอย่างดีมาก ๆ เลยนะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันสุดท้ายนะคะของงาน พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะคะ ใครเป็นชาวพระราม3ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะเออชาวพระราม3ในวันนี้ใครรถติดมาจากย่านอื่นบ้างคะขอดูมือหน่อยได้ไหมคะเออสุดยอดมากๆ อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยก็คือเป็น one stop เลยนะ ทุกคนสามารถที่จะกินข้าว happy แล้วก็สังสรรค์กับเพื่อนๆ ได้ที่ Terminal 21 พระราม3เลยนะคะ ขอเสียงให้กับ Terminal 21 พระราม3ดังๆหนึ่งทีได้ไหมคะ โอเค โอเค ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นซุ้มอาหารใครได้รับประทานอาหารฝั่งซ้ายบ้างคะ ขอดูมือหน่อยได้ไหม ใครยังไม่ได้ทานข้าวบ้างคะ ไหนใคร diet บ้างคะ โอเคไม่มีหุยเราเป็นพวกเดียวกันนะคะ ฝั่งขวามีลานสกีนะคะ แล้วก็มีลานหิมะนะคะ ทุกคนสามารถไปเยี่ยมชมแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะข้างๆตรงนี้แล้วก็ทุกคนสามารถถ่ายรูปกับชินจังได้ตลอดทั้งห้างเลยนะคะ สุดยอดมากๆจริงๆเอาจริงหนูอยากย้ายมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ธีมนี้หายไปเลยนะคะ ก็ยังคงธีมติ่งชินจังอยู่นะ <laughs> โอเคสำหรับเพลงต่อไปนี้ เพลงต่อไปนี้เบลเชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะวัยไหน gen ไหนสามารถร้องเพลงนี้ได้นะคะ แล้วก็น่าจะอยู่ในเส้นเลือดของใครหลาย ๆ คนเลยนะ เพราะฉะนั้นก่อนจบปีนี้อยากให้ทุกคนช่วยร้องเพลงนี้แบบสุดเสียงเลยนะ ได้ไหมขอเสียงคนขี้หึงดัง ๆ หน่อยได้ไหมโอเค ขอเสียงบ่อยเกินเขาเริ่มไม่ให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้ขอแบบว่าสุดเสียงเลยนะมาที่เป็นไปนะเป็นไปด้วย แต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่ รักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป ช่วยกันนะ สุดเสียงนะสุดเสียงขอให้ถูกหวยงวดหน้านะคะทุกคน น่ะ ยิ้มให้กับฉันหน่อยแค่หึงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันขนาดนั้นอย่างนั้นคงขาดใจ และไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อนหากใครมองนะ ก็เธอนั้นน่ารักขนาดนั้นให้มองก็ได้ไง ช่วยอะไรอะ ใช่เอียงและหาหน่อยฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรักได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจมาที่เป็นไปนะเป็นไปด้วย แต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปมาเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ เฝ้าดูแลเข้าใจก่อน หากใครทำใจฉันสักครั้งเธอจะรู้สึกหึงและห่วงไหม ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วย แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปมาเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรัก ขอบคุณค่ะ เพลงต่อไปใช่ไหมนะ วัน